<coughs> เจริญในธรรม เจริญในใจจงมีแก่เราท่านทั้งหลาย ที่เราท่านทั้งหลายมารวบรวมกันฟังเนาะ วันนี้มาช้าดีกว่าไม่มานั่นเอง มาช้าหน่อยวันนี้ ปลงผมเลยมาช้า สรงน้ำกลางวันด้วยนั่นเอง ก็ถือว่าอากาศเริ่มร้อนแล้ว สรงน้ำวันละครั้ง สองครั้ง สามครั้งตามลำดับนั่นเอง อากาศร้อนก็สรงมากหน่อย อากาศหนาวก็สรงครั้งเดียวนั่นเอง ก็ถือว่าอากาศร้อนก็เริ่มเข้ามาแล้ว แต่เราทั้งหลายก็ไม่บ่นทนเอานั่นเอง หนาวร้อนไม่ต้องบ่นทนเอา ทนสร้างคุณงามความดี ทนสร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจนั่นเอง เพราะบุญนี่แหละความสบายใจ กุศลคือความฉลาด บารมีท่านทั้งหลาย เราทั้งหลายต้องเพียรสร้างนั่นเอง ถ้าเราไม่เพียรสร้างแล้ว เราก็จะมืดมนอนธการนั่นเอง ฉะนั้นเราก็ฟังธรรมอยู่ไม่เบื่อไม่หน่ายอยู่แล้ว สวดมนต์ไม่เบื่อไม่หน่ายอยู่แล้ว เทศน์ตัวเองไม่เบื่อไม่หน่ายอยู่แล้ว สอนตนเอง สอนผู้อื่นนั่นเอง สอนตนเอง 3 นิ้ว สอนผู้อื่นแค่ 1 นิ้วพอ แต่การเทศน์เนี่ยคนไม่ชอบฟังยาวๆ ชอบฟังสั้นๆ อะไรที่ได้ง่ายๆ ได้เร็วๆ ได้สั้นๆ อะไรมันไม่มีหรอก ไม่มีอะไรที่ได้เร็วๆ ได้ง่ายๆ ของฟรีไม่มีในโลกนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อน เหมือนหลวงปู่เรียนว่าอยากได้ความสุข เราต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อนนั่นเอง จะเป็นก้อนต้องเวียนเพียรผสม ถ้าเป็นพระต้องละกามารมณ์ อยากเป็นพรหมต้องหมั่นบำเพ็ญฌานนั่นเอง ถ้าเราเป็นผู้หมั่นบำเพ็ญฌานสมาธิฌานแล้ว เราก็เกิดในพรหมโลกได้นั่นเอง เพราะพรหมเป็นผู้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นผู้ที่เจริญพรหมวิหารสี่นั่นเอง เป็นผู้ที่เข้าสู่ความสงบระงับ ระงับเฉยๆ แต่ยังไม่ชำระนั่นเองความเป็นพรหม แต่ผู้ที่ชำระได้คือพระอริยเจ้า ผู้เข้าถึงพระธรรมคำสั่งสอน ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรนั่นเอง เป็นเนื้อนาบุญของโลกที่เรากราบไหว้อย่างสนิทใจนั่นเอง มอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้า มอบกายถวายชีวิตต่อพระธรรมคำสั่งสอน มอบชีวิตถวายต่อพระอริยสงฆ์ จิตใจเราก็จำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน จะได้พบดวงแก้ว จะได้แคล้วหมู่มาร จะได้พบพระศรีอารย์ ศรีอริยเมตไตรหรือเปล่า ก็อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติที่เราทั้งหลายนั่นเอง ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติของเราทั้งหลายต้องบากบั่นขวนขวายสร้างคุณงามความดี เหมือนปู่ย่าตายาย เขาว่าทางเตียนเตียน เวียนไปนรกนั่นเอง เวียนว่ายตายเกิดในนรก ในเปรต ในอสุรกาย ในสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง ทางโลกๆ ทางบากบั่นขวนขวาย พาขึ้นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ เพื่อจะไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง เราทั้งหลายก็ต้องทำจิตใจให้เป็นธรรม